นักวิทยาศาสตร์ได้มีการ ศึกษา ค้นคว้า ถึงวิวัฒนาการของ โลก ว่ามีการเกิดขึ้นมาเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อน นี่แค่โลกใบที่เราอาศัยอยู่ ถ้าเกิดลองนึกถึง จำนวนปีก็ไม่ใช่น้อย ที่ แม้กระทั่งห้วงชีวิตเราก็อยู่แค่ประมาณเฉลี่ยประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีเท่านั้นเอง นะ แต่ว่าอายุของโลกใบนี้นั้นวิวัฒนาการมา หลายล้านปีมากแล้ว ย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านปีก่อน บรรพบุรุษเราได้กำหนด เกิดขึ้น เรียกว่า สปีชีส์ของมนุษย์เกิดขึ้นมา แต่ว่าสิ่งมีชีวิตอื่นก็เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้ว หลายยุคหลายสมัยล่วงเลยมา เกิดมาหลาย เผ่าพันธุ์ หลายชีวิต หลายล้านล้านล้านชีวิต เราก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ ที่มีอายุ สี่พันห้าร้อย ล้านปีเนี่ย แยกออกมาจากลิง ซึ่งถ้าเกิดลองนึกดีๆเราก็ไม่ได้เป็นผู้พิเศษวิโสมาจากไหนหรอก แต่ว่าเราก็มีวิวัฒนาการ สิ่งที่มนุษย์ต่างจากสัตว์เดรัจฉานอย่างอื่น ก็คือมีสมองที่ใหญ่กว่าสัตว์เดรัจฉานทั่วไป มีน้ำหนักประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะ กินพลังงานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายทั้งหมด นั่นหมายความว่ามนุษย์ให้ พลังงานในการใช้ไปเลี้ยงสมองเยอะมาก แล้วก็ให้ความสำคัญกับการ ที่จะใช้ความฉลาดในการดำรงชีวิตมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นที่ จะเน้นทักษะการล่าสัตว์ การใช้ร่างกายในการป้องกันตัว การใช้พิษในการต่อสู้อะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าวิวัฒนาการ ดังนั้นวิวัฒนาการก็คือสิ่งที่ทำให้ สิ่งมีชีวิตกลุ่มนั้นอยู่รอดได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิด เรา จะ เขาเรียกว่าไม่ฉลาดหรือว่าโง่ลงไป แต่แลกมากับการตัดแขน หรือว่าตัดขา สิ่งมีชีวิตนั้นก็จะอาจจะพัฒนาการไปในทางด้าน ยอมไม่มีแขนไม่มีขาดีกว่าที่จะ โง่นะฮะ ก็คือยอมที่จะฉลาดขึ้นนะ ขอให้ฉลาดขึ้นก็พอ นี่คือตัวอย่างของวิวัฒนาการ แล้วก็มีสองกลุ่มหลักๆ กลุ่มหนึ่งก็คือเน้นการ เกิดจำนวนมากๆนะให้ ลูกเกิดมาในโลกนี้เยอะๆแล้วก็ตายเร็ว เช่นพวกไข่พวกมดพวกอะไรที่มันวางไข่เยอะๆแมลงวันหรืออะไรเงี้ยนะ ดังนั้นก็จะมีชีวิตเยอะมาก แต่มนุษย์เราเป็นเพียงแค่กลุ่มน้อยที่ แตกออกมาจากลิงอย่างที่บอกเน้นการ เลี้ยงลูกแบบประคับประงมประคบประงม ดูแลอย่างดี ดังนั้น ถ้าเทียบจำนวนกับสัตว์อื่นมันก็น้อยมากเหมือนกันแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะ สูญพันธุ์ได้ง่ายกว่าสัตว์อื่นที่โง่กว่า อันนี้นักวิทยาศาสตร์เขาพูดนะ ยิ่งมีความฉลาดยิ่งมีความอ่อนแอยิ่งมีความฉลาดยิ่ง เอาตัวรอดยากยิ่งมีความฉลาดยิ่งตายง่ายอ่ะพูดง่ายๆสูญพันธุ์ง่าย แต่ว่ามนุษย์เราพัฒนาการมาจนถึงขั้นที่เรียกว่าสามารถที่จะ ปลูกข้าวได้ทำการเกษตรได้ วิเคราะห์เทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาได้ผลิตยาที่จะป้องกัน สภาพอากาศที่แปรปรวนได้คิดเครื่อง มือในการหาสัตว์มาทำเป็นอาหารได้ ก็วิวัฒนาการเรื่อยมา ดังนั้นถ้ามองเห็นถึง อัตราการเกิด ก็คงเทียบกับเศษเสี้ยวของสิ่งมีชีวิตเราอื่นไม่ได้เลย อันนี้ถ้าเกิดมองในมุมพระพุทธศาสนาท่านก็บอกว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภ คือการที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากมาก ถ้าเกิดเรานึกถึงว่าจักรวาลนี้หรือว่าโลกแค่แค่โลกใบนี้ก็ สี่พันห้าร้อย ล้านปีแล้ว แล้วมันเกิดมาแล้วกี่ชาติเกิดมาเป็นอะไรบ้าง แล้วสิ่งมีชีวิตอื่นที่มันเกิดได้ง่ายเนี่ยเรามั่นใจแค่ไหนว่าเราไม่ได้ไปเกิดมาก่อนอะไรอย่างนี้ นะเราไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์อย่างเดียว แต่เราสามารถที่จะเกิดในเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้เหมือนกัน ภายใน แค่ สี่พันห้าร้อย ล้านปีเนี่ย ถ้าเกิดมองกว้างออกไปอีกนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าไม่ได้มีแค่โลกเราใบเดียว ในระบบสุริยะนี้ก็มีหลายๆระบบสุริยะในเอกภพในจักรวาลอะไรต่างๆแตกออกไปเรื่อยๆ นะมีหลายโลกมีหลายดวงอาทิตย์มีหลายกลุ่ม ระบบสุริยะ ซึ่งในหลายๆกลุ่มระบบสุริยะนั้นก็ อาจจะมีมนุษย์เพียงแค่โลกเราเท่านั้นเพราะว่ามันก็ต้องอาศัย วิวัฒนาการที่ มีความบังเอิญซ้อนความบังเอิญซ้อนความบังเอิญขึ้นมาเรื่อยๆกว่าจะมาเป็นคนได้ เช่นก่อนจะมาเป็นบรรพบุรุษเราก็มาจากลิง ลิงส่วนใหญ่มันก็มีมือ มีเท้าปีนต้นไม้ แต่มันมีลิงกลุ่มหนึ่งที่มันไม่อยากขึ้นต้นไม้ มันก็มาหาอาหารตามที่ราบ สมองมันก็วิวัฒนาการขึ้นมาให้ พยายามยืนให้มันสูงขึ้น เคลื่อนที่ด้วยเท้าสองข้างง่ายกว่าเคลื่อนที่ด้วยเท้าสี่ข้าง มันก็พยายามยืนขึ้นมา ก็วิวัฒนาการมาพอยืนขึ้นสมองมันก็อยู่ในแกนตั้งกับกระดูกสันหลัง ก็พยายามหัดยืนขึ้นมาหัดเดินขึ้นมา หลายร้อยล้านปีมาก็มาเป็นคน ดังนั้นเราเองก็มาจาก จากสัตว์กลุ่มนี้ แล้วก็มาเป็นมนุษย์ ที่เห็นกันอยู่นี่ แล้วก็มีความฉลาดกว่าสัตว์พวกนั้นหน่อย หากินได้ มีความพัฒนาการนู่นนี่นั่น ดังนั้นเองถ้าเกิด เราไม่ได้มีความ เขาเรียกว่ามีคุณธรรม มีศีล มีการประพฤติปฏิบัติที่มันดีกว่าสัตว์เดรัจฉานที่จะต้องล่าสัตว์อย่างเดียว นะ พักผ่อนสืบพันธุ์ไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ได้มีคุณธรรมอย่างอื่น เราก็ไม่ต่างอะไรจาก สปีชีส์เหล่าอื่นที่อยู่ในโลกร่วมกับเรา นะ ดังนั้น มนุษย์ถ้ามองถึงดีๆเนี่ยเรา โอกาสที่จะเกิดมาเป็นคนเนี่ยมันน้อยมาก แม้กระทั่งร้อยปีที่เราเกิดมาในชาติเนี่ย กับเทียบกับหลายๆล้านล้านปีเนี่ย มันสะสมมาไม่รู้กี่ชาติแล้ว ใจมันก็ไม่ตาย แต่ว่าอัตภาพในแต่ละชาติในแต่ละภพนั้นก็ คาดเดาไม่ได้ ตายจากคนไปแล้วไม่รู้จะไปเกิดเป็นอะไร แล้วก็ต้องพัฒนาวิวัฒนาการต่อไปอีก ไม่รู้จะพบพระพุทธศาสนาหรือเปล่า ในอีกร้อยปีข้างหน้า อาจจะพัฒนามากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้วที่ผ่านมาก็ได้ ในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวก ดังนั้นใจมันจะตามทันหรือเปล่า ใจที่เคยเกรงกลัวต่อบาป ใจที่เคยไม่อยากจะเกิด ใจที่เคย มั่นคงในธรรมะ ใจที่เคยมั่นคงในคำสอนของพระพุทธเจ้า ยังจะมั่นคงอยู่หรือไม่ ถ้าพบโลกที่มัน เจริญทางด้านวัตถุต่อไปในอนาคต ต่อไปในอนาคตจะมียาเกิดขึ้นมากมาย มียานพาหนะสำ สะดวกสบายมากขึ้น แต่ก็มีโรคเกิดขึ้นมากเหมือนกัน ในขณะเดียวกันมนุษย์ก็ต้องพัฒนาการที่จะเอาตัวรอดในโลกที่มัน ในโรคที่มันมีเยอะขึ้น ในโลกที่มัน มีสภาพอากาศแปรปรวนมากขึ้น ก็พัฒนาการขึ้นไป ดังนั้นเองเนี่ยเราอยากจะที่จะ เกิดอีกหรือไม่ ในโลกที่มัน อาจจะไม่ได้น่าอยู่เหมือนในยุคก่อน คำว่าน่าอยู่ก็คือเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของสภาพแวดล้อม เรื่องภาวะโลกร้อน เรื่องอุทกภัย เรื่องวาตภัย ที่เราเห็นข่าวทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะโลก มันก็วิบัติแปรปรวนเสื่อมไปตามกาลเวลาของมัน ดังนั้น วิทยาศาสตร์เหล่านี้เราก็สามารถที่จะดูเป็นข้อมูลให้เราได้มาปลงธรรมสังเวชได้บ้างว่า ชีวิตเราเนี่ยมันน้อยนัก เกิดมาเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยปี ได้แค่หนึ่งร้อยปียังเห็นโลกเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ และในหนึ่งร้อยปีในชีวิตเราก็อยู่กับความรักอยู่กับความโลภอยู่กับความโกรธ อยู่กับความหลงไม่ชอบคนนั้นเกลียดอันนี้ หลงในสิ่งนั้นหลงในสิ่งนี้อันนี้เพียงแค่ ภพเดียวเอง ชาติเดียวเอง ฉะนั้นเรามั่นใจแค่ไหนว่าใจเราจะไม่ ไปก่อภพก่อชาติอีก ใจเราจะไม่ไป เกิดอีก ดังนั้นยิ่งโลกเจริญมากขึ้นก็ยิ่งทำให้ใจเรามันห่างไกลพุทธศาสนามากขึ้นห่างไกลธรรมะมากขึ้น สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าวัฏฏะสงสาร ทำยังไงถึงจะผลักดันตัวเองออกจากวัฏฏะสงสารที่มัน เป็นสิ่งล่อลวงใจเรามากขึ้นเรื่อยๆนี้ได้ พระพุทธเจ้า พยายามสอนให้เรา ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ ไอ้ที่พูดมานี่เพียงแค่โลกใบเดียวยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง กามภพในภพอื่นเช่นเทวดา สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายต่างๆอรูปภพ รูปภพก็มีอีก ไปบังเกิดจุติได้หลายที่มากมาย แค่ใจดวงเดียว เพราะงั้นท่านจึงอนุมานหรือว่าเปรียบเทียบว่ากระดูกของคนเราเนี่ยมันกองเท่าภูเขาแล้ว น้ำตาที่ไหลออกมาเนี่ยมัน มันน้อยกว่ามหาสมุทรที่ ที่มีอยู่อีก ของชีวิตชีวิตหนึ่ง เพราะงั้น ท่านจึงตัดท่านจึงบอกว่าชีวิตของเรานี่ น้อยนักแต่ชีวิตเรานี่สำคัญนัก ถ้าเราไม่เห็นภัยของ วัฏสงสารเราก็จะมัวเพลิดเพลินนะอยู่กับการ ชอบอยู่กับการ เสพสมอยู่กับการหลงไหลในกามคุณแล้วก็ ป่วยแล้วก็ตายแล้วก็ไปเกิดแล้วก็ป่วยแล้วก็ตายแล้วก็ไปเกิดอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆดังนั้นพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้เรา ต้องตัดการ ไปเกิดเหล่านี้เขาเรียกว่าอวิชชาเป็นต้นตอของสิ่งต่างๆในปฏิจจสมุปบาทนะนะ ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องได้มาถือศีล เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องได้มาฝึกปฏิบัติพัฒนาใจให้มันรู้ตามความเป็นจริง ก็คือรู้ว่า โลกนี้ไม่เที่ยง นะ รู้ว่าเราควรที่จะดำเนิน ชีวิตไปในทางไหนเราควรที่จะก่อเวรสร้างกรรมหรือไม่ รู้ว่าเราควรที่จะปล่อยวางหรือเปล่ารู้ว่าเราควรที่จะยกระดับจิตให้มัน มีกิเลสน้อยลงให้มัน เข้าสู่พระนิพพานอย่างนี้เป็นต้น มาจากการฝึกหัดขัดเกลาใจ ที่สิ่งมีชีวิตสปีชีส์อื่นสิ่งมีชีวิตเหล่าอื่น ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือแม้กระทั่งคนด้วยกันเองมนุษย์ด้วยกันเอง ก็หลากหลายเชื้อชาติหลากหลายศาสนาหลากหลายเผ่าพันธุ์หลากหลายชีวิต ที่ไม่ได้เห็นคุณค่าของการฝึกจิตให้ใจออกจากวัฏสงสารนี้ จิตใจของพวกเขาเหล่านั้นดวงวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้นก็ย่อมไปจุติไปเกิดในภพหน้าชาติหน้า ต่อไป การแสดงธรรมะปฏิสันถารในวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สา
สา
ธุ